งฆราชขึ้นก็หันมาปฏิบัติสามใบเลยเด้อจ้าเด้อนี่ องค์พระรัตนตรัยของเฮานี่ ปกปักรักษาคุ้มครองก็ได้ให้หันมาปฏิบัตินำผู้ใดน้อนี่ห่างหายจากการปฏิบัตินี่ ขึ้นมานี่สามใบติดเลยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อันนี้ก็ไพ่บวชไพ่ใบแม่ชีบวชชีหรือห่างหายจากการปฏิบัติ ให้หันมาปฏิบัตินำเด้อจ้าเด้อช่วงนี้คือสิบ่มีอิหยังแล้วล่ะ เพราะว่าสามใบติดกันจั่งซี้ก็คือข้อยอยากจบแล้ว เพราะว่าหยังเพราะว่าท่านอยากให้ปฏิบัติ ปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนาอาจสิขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้าเนาะที่ปกปักรักษาอยู่หิ้งพระเจ้านั่นล่ะอยู่ในบ้านในช่องเจ้านั่นล่ะอยู่ในที่อยู่ในทางของเจ้านี่ Wheel of Fortune ขึ้นก็เลยในที่ในทางที่อยู่ในขณะนี้เวลานี้ก็เลยหันมาปฏิบัติเด้อจ้าเด้อนี่เห็นบ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีก็ได้พุทธไอ้อิหยังก็ได้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายแม่หญิงก็ได้จ้าหันมาขอพรท่าน ในสายงานของเจ้าเจ้าสิคิดสิลงทุนอิหยังก็ดีหรือสิเริ่มต้นอิหยังก็ขอพรเอาเจ้าสิประสบผลสำเร็จคือสิบ่มีหยังล่ะหากผู้ใดมักการอ่านไพ่ของข้อยก็ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆนำเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า